Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ แล้วก็คราวนี้กลับมาเป็นประจำเหมือนเดิมแล้วนะครับ เช้าวันเสาร์นะครับ หรือจะเป็นช่วงไหนของวันเสาร์ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าถ้าตรงวันคือวันเสาร์เนี่ย ก็เป็นรายการ Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันเลื่อนไปนิดนึง เพราะว่าวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่มันไปตรงช่วงปีใหม่ ก็เลยมีจัดรายการ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้จะกลับมาทุกวันเสาร์เหมือนเดิมแล้ว วันก่อนไปเดินร้านหนังสือนะไปเจอหนังสือเล่มนี้นะครับ คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ก็เลยซื้อมาอ่านนะครับ คิดถึงรายการนี้ก่อนเลยนะครับ ผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ย คือวิธีหารายได้ที่ยอดเยี่ยมนะครับ ชื่อเต็มๆคือชื่อใหญ่ๆเลยนะ คือสุดยอดวิธีสร้างรายได้นะครับ ผู้เขียนคือคุณทาคุมิยามาซากิ และคนแปลคือคุณนพรดาสิริเสถียรนะครับ เขาโปรยว่าเป็น ห้าสิบห้า วิธีสร้างรายได้จากอาชีพหลักและอาชีพเสริม คือชื่อมันใช่เลยป่ะนะ เพราะนั้นเนี่ย ก็ ก็เลยอ่านจบแล้วนะครับ อ่านจบแล้ว แล้วก็เอามารีวิวให้ฟังในรายการ Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ เป็นหนังสือแนวแนวแปลญี่ปุ่นเนี่ยผมชอบนะ คือเป็นอ่านง่ายๆนะ ผมว่าอ่านไม่ซับซ้อน แล้วก็ ผมไม่รู้ดิ ตอนหลังๆเนี่ยผมอ่านหนังสือแปลญี่ปุ่นอ่านได้ง่ายกว่าแปล ของฝั่งตะวันตกอ่ะ คือฝั่งตะวันตกมันก็มีอีกแบบนึงอ่ะ รูปแบบมันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะ ญี่ปุ่นมันแนวแนวอ่านแบบสนุกสนุกอ่านง่ายๆเพลินๆ แต่ว่ามีไอเดียหลายๆอย่างที่ ที่มีประโยชน์นะครับ คือเขาบอกว่าต่อไปอ่ะ ไอ้วิธีการสร้างรายได้มันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพราะนั้นเราจำเป็นที่ต้องศึกษาตัวเองนะครับ เขาเขาเขียนเกริ่นมาบอกว่ามันเหมือนกับข้อความนี้เป็นข้อความที่มาจากอนาคตนะ เออฟังดูก็น่าน่าสนใจนะบอกว่าเนื่องจากวิธีการทำงานเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับ เพราะนั้นมันมีการปฏิวัติการทำงานนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย นั้นก็คล้ายๆเป็นคำเตือนพวกเรานะว่าตอนนี้เราเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเนาะ อันนึงที่ชอบนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณลองคิดนะว่าคุณมีรายได้เท่านี้เนี่ยแล้วอยู่ดีๆคุณอยากจะเพิ่มรายได้เพิ่มขึ้นสัก หนึ่งจุดห้า เท่าเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นลูกจ้างนะผมว่ายากมากเลยใช่ป่ะเพราะนั้นเนี่ยบางทีมันต้องมีการหารายได้เสริมก็ตรงกับคอนเซปต์ของของ Weekend Entrepreneur ขึ้นมา ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาเขาพูดถึงการมีกระเป๋าสตางค์เจ็ดใบคำว่ากระเป๋าสตางค์เจ็ดใบแปลว่าก็มีแหล่งรายได้เพิ่มขึ้นเจ็ดทางนะครับ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของ Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุดอีกเช่นเดียวกันนะ มาถึงบทที่เขาพูดถึงการไขว่คว้าหาอิสรภาพที่แท้จริงนะบอกว่าการประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆเนี่ยมันต้องมีเทคนิคนะครับ นั้นเนี่ยเราเราจะมาแบบลองผิดลองถูกเองก็ได้อะแต่ว่ามันคงใช้เวลานานนะหนังสือเล่มนี้ก็พยายามจะบอกถึงเทคนิคต่างๆ แต่ชอบ concept นี้ครับก็บอกว่ามันมีคำอยู่ สองคำนะคือการเปลี่ยนแปลงกับความมั่นคง ซึ่งมันเหมือน สองคำที่มันแตกต่างกันนะมั่นคงก็อยู่กับที่นะเปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนไปเนี่ยเขาบอกว่ารู้ไหมสิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างการเปลี่ยนแปลงกับความมั่นคงคืออะไร คือการเติบโตฮะ คือจากที่อยู่กับที่เราเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยแปลว่าตัวเราก็จะเติบโตขึ้นนะครับ เขาบอกว่าอีกคำหนึ่งนะคือคำว่าอยากเป็นคนพิเศษ กับอยากมีความเกี่ยวข้องกับทุกๆคนนะครับ ไอ้ไอ้มุมมองสองอันเนี้ยเขาบอกสิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองอย่างนี้ก็คือ การทุ่มเทนะครับการเป็นประโยชน์กับใครสักคนนะเพราะนั้นเนี่ยเราถ้าเราเรามีประโยชน์กับใครเราทุ่มเทเนี่ยเราก็จะจะเป็นคนพิเศษแล้วก็ มีความเกี่ยวข้องกับทุกคนนะครับนั้นโดยโดยสรุปเนี่ยนะเขาบอกว่ากุญแจสำคัญเนี่ยมีอยู่ สอง เรื่องคือเติบโตกับทุ่มเทนั่นเองนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับเขาบอกว่าวิธีที่จะหนีจากคำสาปแห่งอดีต คือการเป็นพันธมิตรกับคำชักชวนของเรื่องที่นอกเหนือความคาดหมายอย่างแรง คือแปลว่า บางทีถ้าเราใช้ชีวิตเดิมๆแบบเดิมมันก็มันก็เหมือนเดิมใช่ไหม เขาบอกหลายครั้งเนี่ยมันเกิดแรงผลักดันที่เราอาจจะไม่คาดคิดนะมันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องบังเอิญ หรือมันอาจจะเป็นอุปสรรคอาจจะเป็นโชคชะตาหรือการชักชวนโดยไม่ตั้งใจ ผมว่าช่วงโควิดเนี่ยอาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะบางคนโดน lay off ยกตัวอย่างแต่เขาเขาก็พูดทำนองว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เราเติบโตขึ้นไปทำให้เราประสบความสำเร็จเมื่อจะเกิดจากการ lay off นี่แหละ เป็นกำลังใจให้นะครับที่ใครเจอพายุเศรษฐกิจพายุอะไรต่างๆนานาที่ปัจจุบันโหมเข้าใส่อยู่นี่ตอนนี้จำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นอีกแล้วซึ่งบางคนก็บอกเฮ้ยแต่มันไม่หนักนะมันอาจจะจบแต่ว่ามันก็ยังมีความกังวลอยู่ดีถูกไหม แล้วในเชิงเศรษฐกิจมันไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วนะครับการเพิ่มขึ้นเนี่ยไม่มากก็น้อยคนก็ต้องกลัวรัฐบาลก็ต้องออกมาตรการบางอย่างขึ้นมาถึงแม้ว่าจะไม่ full lockdown ณปัจจุบันที่ผมอัดนะยังไม่มีนะแต่ว่ามันส่งผลอยู่แล้วล่ะกับเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะส่งผลเรื่องเรื่องเหล่านี้นะครับ ก็ถือว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราประสบความสำเร็จก็ได้นะครับ เรื่องอิสรภาพเหมือนกันนะครับเขาก็บอกว่าคนเราอยากมีอิสระในความไม่มั่นคงในชีวิตอิสระทางการเงินด้านเวลาด้านมนุษยสัมพันธ์ต่างๆนะก็ ก็เดี๋ยวลองดูว่าในหนังสือเล่มนี้เขาแนะนำอะไรบ้าง อ่ะเริ่มต้นอันที่หนึ่งเลยก็บอกข้อดีของการมีกระเป๋าสตางค์เพิ่มขึ้น คือกระเป๋าสตางค์ในที่นี้คือแหล่งรายได้นะไม่ใช่ไปซื้อกระเป๋าสตางค์มานะครับเดี๋ยวฟังผมไม่ดีเนี่ยเฮ้ยอาจารย์นพดลก็บอกว่าต้องซื้อกระเป๋าสตางค์ใหม่ไม่ใช่นะคือกระเป๋าสตางค์มันคือ metaphor หรือว่าการเปรียบเทียบของการมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเขาบอกว่าเราต้องสร้างกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ก็คือแหล่งรายได้ใหม่ มันเชื่อมโยงกับไอ้ Weekend Entrepreneur ของเราอ่ะก็คือเราใช้เวลาวันหยุดในการสร้างแหล่งรายได้ต่างๆ เขาบอกว่าถ้าเรามีรายได้ทางเดียวเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูง ถ้าสมมุติว่าบริษัทเราเราเป็นพนักงานประจำนะมีรายได้ทางเดียวเนี่ย เสร็จปุ๊บเนี่ยบริษัทเราปิดเจ๊งเลย แต่ว่าถ้าเรามีแหล่งรายได้เยอะมันคือการกระจายความเสี่ยง ผมว่าอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ Weekend Entrepreneur ผมไม่ได้ท่านลาออกนะ ผมให้ท่านใช้เวลาวันเสาร์อาทิตย์สร้างแหล่งรายได้แหล่งที่ สอง แหล่งที่ สาม แหล่งที่ สี่ ขึ้นมาเท่าที่ท่านจะพอมีเวลานะครับ อาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ดีกว่าอย่างเดียวนะครับ เขาบอกว่าเราลองสร้างสิ่งเหล่านี้มานะครับเขาใช้คำว่าคู่ค้าชีวิตนะให้มีจำนวนมากขึ้น เราก็จะลดความเสี่ยงตัวเราลง อย่าไปเชื่อนะครับว่าโอ๊ยบริษัทเราไม่เจ๊งหรอกเจ๊งมาเยอะแล้วนะครับ บริษัทดังๆของโลกก็เจ๊งมาเยอะแล้วนะครับ หรือบางทีไม่เจ๊งเราอาจจะถูกให้ออกก็ได้นะ เพราะนั้นเขาเขาก็เพื่อทำให้เขาไม่เจ๊งเขาก็ต้อง lay off พนักงานอ่ะ ข้อดีอันถัดมาก็บอกว่าอันนี้คืออันที่สองนะข้อดีของการที่กระเป๋าสตางค์เพิ่มขึ้นคือแหล่งรายได้เพิ่มขึ้นคือการไขว่คว้าอิสระนะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับการมีช่องเก็บเงินหรือกระเป๋าสตางค์หลายๆช่องนะคือรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันคือผลประโยชน์หลายๆเรื่องนะครับมันจะนำมาซึ่งการได้รับอิสรภาพต่างๆนะครับ ก็แน่นอนรายได้ยิ่งเยอะทางเลือกเขาจะยิ่งเยอะใช่ไหมถ้าเราไม่มีไม่มีรายได้หรือรายได้น้อยทางเลือกเราก็จะน้อยอิสรภาพมันก็แปรผันตรงตามรายได้แหละนะครับ จริงๆเขาบอกว่ามุมมองที่ว่ามีงานแค่อย่างเดียวก็พอเนี่ยเพิ่งเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ ห้าสิบหกสิบ ปีนะแต่ก่อนจริงๆคนเราก็ทำทำงานหลายอย่างนะครับแต่มาตอนหลังเนี่ยคนมาคิดว่าเอ้ยทำงานอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับ นั้นลองสร้างหาอาชีพเสริมกันนะครับหาอาชีพเสริมก็ลองถ้าฟัง Weekend Entrepreneur มาตลอดหลายปีเนี่ยน่าจะสองปีได้แล้วเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าผมก็เล่าให้ฟังตลอด ข้อดีอันที่สามนะเขาบอกว่ามันมันเหมือนเรามีตาที่สาม คือคำว่าตาที่สามคือเราได้มุมมองใหม่ต่อสิ่งต่างๆมาเพิ่มพูนทักษะความสามารถของตัวเองให้มันเก่งขึ้นนะ พอเราเก่งขึ้นเนี่ยตัวเราก็มีคุณค่ามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเรานั่งอยู่เฉยๆเนี่ย มันจะทำให้คนแบบเฮ้ยทำไมคนไม่เห็นคุณค่าเราเพราะเราไม่เพิ่มคุณค่าตัวเองให้มากขึ้นไง ฝึกพัฒนาตัวเองครับ ทางหนึ่งในการฝึกพัฒนาตัวเองก็คือการมีมีแหล่งรายได้ที่สามนี่แหละที่สองนี่แหละคืออย่างผมยกตัวอย่างเลยนะลิงก์ลิงก์ของผมก็คือ Weekend Entrepreneur เนี่ย มันทำให้เรามีความเป็นสมมุติว่าคนเป็นนักบัญชีเนี่ยก็ทำแต่บัญชีอย่างเดียวแต่ว่าพอมาจะรับจ้างทำบัญชีปุ๊บเนี่ยเราต้องมี marketing เราต้องมีความรู้ต่างๆมากมาย คนที่เคยเป็นวิศวกรแต่ว่าจะทำ Weekend Entrepreneur เรื่องการรับจ้างถ่ายรูปเนี่ยก็จะต้องมีศึกษาเรื่องหาลูกค้าเรื่องการตลาดเรื่องการถ่ายรูปอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นการพัฒนาตัวเองเลยนะ แล้วเขาบอกว่าเวลาเรามีทักษะที่มันมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเช่นแทนที่เราจะรู้เรื่องเรื่องวิศวกรอย่างเดียว แต่เราเป็นวิศวกรที่ถ่ายรูปได้ แล้วเราก็ทำการตลาดได้เก่ง เขาบอกว่ามันจะเพิ่มพูนนะหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งไม่เท่ากับสามนะ มันจะเป็น สิบ เป็นร้อยเท่าเลยนะ บอกอาชีพเสริมเนี่ยมันสร้างมุมมองให้ให้กับเราได้เยอะ คือวิศวกรมีเป็นร้อยเป็นพัน แต่วิศวกรที่ถ่ายรูปได้เริ่มน้อย วิศวกรที่ถ่ายรูปได้และทำ digital marketing ได้ด้วยนี่ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่นะ อย่างเงี้ยนะครับยกตัวอย่าง อันที่สี่นะข้อดีของการที่เราเรามีรายได้หลายทางคือเรียนรู้ศาสตร์แห่งการแบ่งเวลาครับ อันนี้ถูกต้องอย่างยิ่งเลยคือจริงๆแล้วการแบ่งเวลาเนี่ยถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ได้มีงาน สองสาม อย่างเนี่ยเราอาจจะทำไม่เป็นหรือไม่ไม่รู้จักให้ความสำคัญกับการใช้เวลาอย่างมีประโยชน์ แต่พอผมกระตุ้นบอกว่าเออวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ เรามาทำ Weekend Entrepreneur กันเถอะ ท่านต้องรู้รู้จักการแบ่งละผมไม่ได้บอกว่าท่านห้ามเจอครอบครัว ท่านห้ามพักผ่อนห้ามห้ามห้ามออกกำลังกาย จริงๆท่านต้องทำแต่นั่นแหละ พอเรามีงานที่ สอง ขึ้นมาปุ๊บเราต้องรู้จักแบ่งเวลาให้เป็นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราทำไม่สำเร็จนะครับเขาบอกว่ายิ่งเรามีจำนวนกระเป๋าสตางค์มากเท่าไหร่ ก็คือมีแหล่งรายได้เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่เนี่ยเราต้องมีความสามารถในการดำเนินกิจโปรเจกต์ต่างๆ ไปพร้อมๆ กันมากขึ้นเท่านั้น ก็จะรู้จักเรื่อง time management มากขึ้น คราวนี้บางคนก็ไม่มีเวลาไงเขาบอกงี้เลยนะเขาบอกคนที่แก้ตัวว่าถ้ามีเวลาก็คงทำไปแล้ว เป็นคนที่ถูกเวลาควบคุมครับนะเขาบอกว่าเวลาที่ใช้ในการทำอาชีพเสริมเนี่ยไม่ใช่เรื่องของมีไม่มีนะ มันเป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องสร้างขึ้นมาชอบคำนี้ คือไม่มีมันจะไม่มีไปตลอดอะเราต้องหาครับต้องสร้างครับมันนั้นเนี่ยส่วนตัวผมทำนะคือของผมเนี่ยมีมีปัญหาเรื่องเวลาพักผ่อนเวลาอยู่กับครอบครัว ผมก็เลยทำ โอ เค อาร์ ข้อหนึ่งถ้าฟังผมอัปเดต โอ เค อาร์ เรื่อยๆ เพราะผมต้องสร้างเวลาในกับครอบครัวครับผมต้องล็อกเวลาสำหรับครอบครัวผมไว้ไม่งั้นผมไม่มีเวลาให้ครอบครัวแน่นอน เวลาออกกำลังกายผมก็จะไม่มีผมก็จะทำแต่งานอย่างเดียวนะครับนั้นเหมือนกันนะครับหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันต้องสร้างมาไม่มีเวลาทำ Weekend Entrepreneur เลย ก็แปลว่าเราต้องสร้างมันขึ้นมาต้องหาเวลาขึ้นมา ถ้าเราอยากทำจริงนะครับ คือถ้าไม่มีช่องว่างของเวลาเลยอะ่ะเราก็จะต้องพยายามหาหาให้เจอสร้างมันขึ้นมาให้ได้นะครับ แล้วเราก็จะเป็นคนที่มีการทักษะการดำเนินงานการจัดการเวลาที่ดี มาข้อดีอีกอันนึงนะเออจริงๆ เรื่องนี้เราไม่เคยพูดกันซะด้วยนะ ว่าเออเราเป็น Weekend Entrepreneur มันมีข้อดียังไงเพราะเออหนังสือเล่มนี้พูดถึงเวลาเราทำงานเสริมแล้วมีข้อดียังไง ก็ตรงกันนะ งานเสริมในที่นี้ก็คล้ายๆ Weekend Entrepreneur เนี่ยคือได้หาเพื่อนใหม่ครับ จริงๆแล้วพอเราทำ Weekend Entrepreneur เนี่ยเชื่อไหมเราจะเจอคนใหม่ๆเยอะๆเลย เพราะว่าลูกค้าเราเนี้ยถ้าแต่ก่อนเราเคยเป็นวิศวกรเราก็รู้จักแต่เพื่อนที่ทำงานวิศวกรด้วยกัน แต่ว่าพอเรามารับจ้างถ่ายรูปต้องเจอลูกค้าแล้วแล้วบางทีก็กลายเป็นเพื่อนเรากันเลยนะกลายเป็นคนรู้จักแบบลูกค้าขาประจำกันเลย เพราะว่าเขาเห็นว่าเราถ่ายรูปดีนู่นนี่นั่นใช่ไหมเราไปเจอคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดอยู่ในวงการนะรับจ้างถ่ายรูปบางทีก็รู้จักนักนักถ่ายภาพเก่งๆหลายๆคนอะไรเงี้ยผมอะพอมาเขียนหนังสือ ผมก็ไปรู้จักนักเขียนเพียบเลยนะ ถ้าผมไม่มาเขียนผมคงไม่รู้จักอ่ะผมก็คงรู้จักเพื่อนอาจารย์ของผมเท่านั้นเองถูกไหมแต่พอเป็นนักเขียนก็รู้จักเลย รู้จักผ่าน Facebook บ้าง รู้จักแบบเจอตัวจริงบ้างนู่นนี่นั่นพอดแคสต์ผมทำพอทำสักพักหนึ่งก็เริ่มมีเพื่อนฝูงที่ทำพอดแคสต์เหมือนเหมือนกัน ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันมันได้เพื่อนใหม่ด้วยนะครับ บอกบางคนชอบอยู่กับเหมือนกับอยู่กับที่ก็อยู่กับบริษัทที่นั่นทำงานจ้างตลอดชีพอะไรเงี้ยเราก็จะมีกลุ่มเพื่อนเล็กๆแค่กลุ่มเดียวนะครับ เขาบอกว่าเราบางทีเราต้องกล้าเป็นนักผจญภัยที่กล้าก้าวออกจากกรอบค่านิยมอื่นๆนะครับเหมือนเดิมๆผมไม่ได้บอกว่าเพื่อนเดิมไม่ดีนะแต่ว่าการมีเพื่อนใหม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่นะครับเริ่มทำสิ่งใหม่ๆเราก็จะเจอเพื่อนใหม่นะครับ อันนี้อาจจะกลายเป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องนึงมากๆนอกจากเรื่องรายได้ด้วยซ้ำนะครับบางทีการเป็นไม่ได้ได้เพื่อนดีๆคนหนึ่งเนี่ยมันมีคุณค่ามากๆกับชีวิตเราเลยด้วยซ้ำนะครับ ประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะครับคือฝึกประสาทสัมผัสแบบผู้บริหารให้ติดตัว เขาบอกการทำอาชีพเสริมเนี่ยคือการใช้เวลาของตัวเองที่ ที่ได้มาเนี่ย ซึ่งการยอมรับของลูกค้าด้วยความสามารถของตัวเองคือเรามีเวลาอยู่ใช่ไหมอย่าง Weekend Entrepreneur เรามีเวลาแล้วเราไปทำคุกกี้ขายเราไปทำอะไรเราก็ต้องดีลกับลูกค้า เราใช้เวลาของตัวเองนะ เพื่อเอาไปแลกการยอมรับของลูกค้าซึ่งอันนี้มันคืออะไรรู้ป่ะมันคือลักษณะของผู้บริหาร นะครับเราต้องมีแผนงานเราต้องรู้ว่าเวลาทำแผนทำยังไงแต่ว่าพอเจอจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนมันมีอุปสรรคโน่นนี่นั่นนี่คือทักษะของผู้บริหาร เพราะนั้นบางทีทำงานเนี่ยเราเราเพิ่งจบเราไปทำงานเราไม่ได้เป็นผู้บริหารเราไม่รู้จะไปเรียนทักษะอย่างนั้นยังไงไปไปไปอ่านหนังสือมันก็ไม่อินเพราะว่าเราไม่เคยทำแต่พอมาเป็น Weekend Entrepreneur เราเหมือน ซี อี โอ เลยครับเพราะว่าเราต้องทำมันทุกเรื่องนะ ทักษะพวกนี้ก็จะเพิ่มขึ้น นั้นบางทีนะอย่างที่ผมบอกเงินก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าทักษะพวกนี้บางทีพอทำแล้วได้ได้ได้ติดตัวไปเลยแล้วอาจจะทำให้การทำงานประจำของเราดีขึ้นด้วยซ้ำเพราะเรารู้ไอเดียแล้วอ๋อทำไมการตลาดมันสำคัญอ๋อเราต้องตัดสินใจเวลามีอุปสรรคเราจะทำยังไงมีปัญหาเราจะแก้ไขยังไงนะ บางทีพวกนี้มัน learning by doing แล้วพอเรามาเป็น weekend entrepreneur เราก็ได้รับการเรียนรู้เรื่องพวกนี้ ถัดไปนะเขาบอกว่าจะทำให้เรากลายเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่า เมื่อกี้ที่ผมพูดเลยครับคือทำอาชีพเสริมเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับบริษัทที่เราทำอยู่ด้วยนะ Weekend Entrepreneur เนี่ยผมถึงบอกว่าเรายังทำงานประจำอยู่นะ แต่การทำอาชีพเสริมเนี่ยเราใช้เวลาเสาร์อาทิตย์หรือวันวันวันหยุดหรือไม่ก็เป็นช่วงที่เราไม่ได้ทำงานเนี่ยมาทำเนี่ยนะเราจะเป็นคนที่เก่งขึ้นเลย ขออย่างเดียวขออย่างเดียวนี้เพิ่มให้ว่าไม่ใช่เอาเบียดเบียนเวลาทำงานมามาทำงานส่วนตัวนั่นเองมาทำงานจริงก็ต้องทำงานเต็มที่นะครับงานประจำเราต้องมีอยู่นะ แต่ว่าถ้าเราสมมติใช้วันเสาร์มามาทำ Weekend Entrepreneur เนี่ยเราเริ่มมีวิสัยทัศน์แล้วเราเริ่มมองอะไรไกลขึ้นมี connection ภายนอกนะรู้จักคนนู้นคนนี้นะครับ รู้รู้วิธีการบริหารที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังนะ พวกนี้ก็จะกลายเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่สูงขึ้น เขาพบว่าเขาได้ยินมาว่านะเขาก็ไม่ได้มีงานวิจัยหรอกเขาบอกว่าบริษัทที่ยินยอมให้ทำอาชีพเสริมเนี่ย อัตราการลาออกพนักงานลดลง เพราะว่าเขาก็รู้ happy ไงได้แล้วยิ่ง Weekend Entrepreneur ที่ผมเล่านะเราทำในสิ่งที่เรารักด้วย เรายิ่งมีความสุขนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเวลาในการจ้างพนักงานซึ่งเป็นเด็กจบใหม่ บริษัทต้องแจ้งตั้งแต่ตอนสัมภาษณ์ว่า อาชีพเสริมโอเค มีบริษัทแบบนี้เพิ่มมากขึ้นครับ คือเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันมีบอกว่าทำงานที่นี่ห้ามทำอาชีพเสริมเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะใช้เวลาไปทำอะไรนอกนอกเหนือจากงาน ซึ่งจริงๆมันมีสิทธิ์ใช่ป่ะเพราะว่ามันไม่ใช้เวลางานอยู่แล้ว ถ้าเวลางานเราไม่ควรทำอยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็กลัวว่าจะเหนื่อยเกินไปจะอะไรเกินไปก็เลยไม่ให้ทำพอไม่ให้ทำคนก็ไม่ค่อยพอใจ กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์มันคือให้ทำมากขึ้นด้วยแล้วคนก็ happy ขึ้นด้วย เลยอาจจะกลายเป็นจุดเด่นของบริษัทนะว่าบริษัทนี้เนี่ยให้ ให้ทำอาชีพเสริมได้ด้วยนะ แต่ว่าขออย่าไปเบียดเบียนเวลาของบริษัทเน้นอีกทีนะครับ เพราะเพราะคนที่ทำอาชีพเสริมเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะเก่งนะครับ อีกอันนึงเขาบอกว่าไม่มีอะไรไร้ค่าครับ คือมีคนกังวลว่าทำแล้วมันไม่ work แหละทำแล้วมันเจ๊งละเขาบอกว่าสิ่งที่เราได้แน่ๆคือประสบการณ์ครับ แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ในการทำครั้งต่อไปนะครับ นั้นไม่มีอะไรไร้ค่านะครับนะ เราทำแล้วล้มเราก็เรียนรู้ครับ เพราะนั้นทำไปเถอะครับ ขอขอให้ใช้โจทย์ของผมก็คือไม่ใช่ว่าใช้เงินทั้งหมดที่มี กู้หนี้ยืมสินมาทำอย่าอย่าจะใช้เงินลงทุนเยอะนะครับใช้น้อยๆ แล้วก็คิดว่ามันคือการเรียนรู้ ถ้ามันจะทำแล้วมันไม่ work ถ้ามันทำแล้วมัน work ก็ดีใจด้วยได้ทั้งเรียนรู้และได้ทั้งเงินมาด้วยนะครับปกขีดจำกัดหลายๆอย่างนะเรามีเงินน้อยมีอะไรเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดแห่งความคิดสร้างสรรค์ นั้น สรุปว่าอาชีพเสริมหรือ Weekend Entrepreneur เนี่ยหากลงมือทำย่อมได้เรียนรู้อะไรกลับมา เขาบอกว่าในญี่ปุ่นเนี่ยนะไม่ใช่แค่บริษัทนะแม้กระทั่งแบบงานภาครัฐอะหน่วยงานบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ทำอาชีพเสริมนะครับ อีกอีกมุมนึงเนี่ยการมีอาชีพเสริมเนี่ยมันก็ลดแรงกดดันให้กับบริษัทนะ คือถ้าเกิดเงินไม่พอแล้วเขามีเงินอาชีพเสริมอยู่เนี่ยเขาก็ก็อยู่รอดใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเงินเขาไม่พอซึ่ง เขามีอาชีพเดียวเขาก็อาจจะมากดดันบริษัทว่าต้องขึ้นเงินเดือนแล้วนู่นนี่นั่นใช่ป่ะบริษัทก็เครียดอีกนะกลายเป็นว่ามีอาชีพเสริมขออย่างเดียวว่าอย่าไปเบียดบังเวลางานเขาอะ ก็น่าจะดีด้วยซ้ำแล้วโลกเราเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะเรามี ไอ ที เรามี เอ โอ ไอ โอ ที นะไหม Internet of Things เรามี เอ ไอ เรามีอะไรเต็มไปหมดเนี่ย งานปัจจุบันเนี่ยหลายๆงานก็อาจจะไม่เป็นที่ต้องการ เพราะฉะนั้นใครละเลยอาชีพเสริมเนี่ยคุณอาจจะตกงานได้ด้วยนะเพราะว่าอย่างที่บอกงานคุณไม่มีมั่นคงแล้ว ผมสรุปบทที่หนึ่งนะครับแล้ววันนี้คงคงได้แค่บทเดียวเนี่ยคืออันแรกเนี่ยการมีกระเป๋าสตางค์เพิ่มขึ้นคือการหารายได้มากกว่าหนึ่งทางเนี่ย มีข้อดีที่สุดคือทำให้ได้มีอิสระอยู่ในมือนะครับเราสามารถทำอะไรก็ได้นะเป็น Weekend Entrepreneur อันที่สองคือการมีกระเป๋าตังค์สตางค์เพิ่มขึ้นหรือว่ามีรายได้มากกว่าหนึ่งทางเนี่ยทำให้วิสัยทัศน์กว้างไกลสามารถมองเห็นสิ่งต่างได้หลายมุมอันนี้จริงเพราะเราทำเองนะครับ อันที่สามคือช่วยให้ช่วยพัฒนาทักษะให้สามารถทำงานได้หลายๆงานพร้อมกันได้จัดการเวลาเป็น อันที่ สี่ คือทำให้เจอเพื่อนใหม่ อันที่ ห้า คือทำให้เรารู้จักการทำงานแบบผู้บริหาร อันที่ หก คือทำให้คุณสมบัติเรามากขึ้น แล้วบริษัทก็ชอบคนที่แบบรู้รอบรู้ด้านเคยทำธุรกิจเอง และอันที่ เจ็ด นะ อย่างน้อยไม่มีอะไรเสียเปล่า คือมีเรื่องที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะ เป็นหนังสือที่ดีมากนะครับ ในมุมของคนจัดรายการ Weekend Entrepreneur นะครับ คิดว่าคงได้เอามาจัดอีกหลายสัปดาห์ทีเดียวนะครับ ถ้าใครอดใจไม่ได้บอกว่าไม่เอาแล้วไม่รออาจารย์นพดลหรอก เอามามามาอ่านเองดีกว่า วิธีหารายได้ที่ยอดเยี่ยมนะครับ สุดยอดวิธีสร้างรายได้นะครับ คนเขียนคือคุณทาคุมิ ยามาสกิ คนขีดคนแปลคือคุณนพรดาสิริเสถียรนะครับ ลองไปหาอ่านกันได้นะ โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.